นั่นมัน ในการหนีของคุณ แต่ข้าไม่เป็นไรนี่นา เพราะข้าไม่ใช่คนหรืออะไรทั้งนั้น แต่ว่าแต่ภรรยังบริสุทธิ์หรืออยู่หรือขอรับ อา อือ พะยะค่ะ ไม่ต้องอายหรอก บอกมาตามตรงได้เลยขอรับ เอ่อ รู้ รู้ได้อย่างไรหรือพะยะค่ะ สี สีหัวมองเหมือนของเด็กเลยนะ คนที่ยังบริสุทธิ์จะเห็นเชียวนะ จะเหมือนเชียว เหมือนเชียน ก็ถึงอาบน้ำแล้วก็ยังมีหรือพะยะค่ะ อาบแล้วก็ยังมีขอรับ จาก จากไหนหรือ ตรงนี้ก็ยังมีหรือขอรับ หรือพะยะค่ะ คง คงจะมาจากตัวคนหรือตัวคนหรือวังเขาละมั้ง ไม่ใช่กลิ่นเหมือนหรือพะยะค่ะ หา ไม่ใช่แบบนั้นหรอก กลิ่นอะไรแล้วแล้วน่ะ อ่า กลิ่นแบบนี้แหละ กลิ่นหอมประมาณนี้ กลิ่นที่ได้กลิ่นเมื่อคืน ไม่เห็นมีเลย ทำได้อย่างไงถึงจะหาย ถึงจะ จะทำได้อย่างไงถึงจะหายหรือพะยะค่ะ ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นแล้ว ก็แค่กลิ่นเหมือนหน้าน่ะ พอถึงเวลามันก็จะหายไปเองขอรับ มันคงจะหายไปเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวขอรับ จริงหรือพะยะค่ะ อืม คนดูแลหลงฝังศพ ทำ ทำไมถึงชื่อขนาด ซื่อขนาดนี้ สงสัยจังฮะ สงสัยจังแฮะ ว่าเคยแต่มองแต่ลายมือของผู้หญิงของหญิงสาวบ้างหรือไม่ จ้อง ลองสูบดูไหม ลองสูบดูหรือไม่เล่านะ ไม่เป็นไรพะยะค่ะ ยังเป็นเด็กอยู่หรือหรืออยู่อย่างไร ไม่สิ เจ้าโตแล้วนี่นา โตเป็นผู้ใหญ่แล้วมาออกเรือนกับกับข้า กลิ่นแรงนะ เปิด เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างดีหรือไม่ เออ กระหม่อมเปิดเองพะยะค่ะ หิมะตกหนัก หิมะตกหนักมาก อ๋อ ข้างนอกมีอะไรหรือ เปล่าพะยะค่ะ แค่มันงดงามมาก มันสวยจน จน มันสวยจนละลายตาไม่ได้ เหมือน เหมือนสวนเคยพะยะค่ะ สวยมากเลยพะยะค่ะ ก็แค่หลังบ้าน คงเพราะเคยเห็นแค่ที่ด่านแกและไม่คุ้นชินสินะ สวย คงดีกว่าที่ที่นี้เยอะ สวนคงดีกว่าที่นี้เยอะ แค่นี้กระหม่อมก็พอใจแล้วพะยะค่ะ ตอนนั้นบนเขาข้าก็เห็นหิมะมาเยอะแล้ว ทั้งๆที่เป็นหิมะเหมือนกัน แต่ทำไมถึงต่างกันแบบนี้นะ หัวใจเต้น กลิ่นจุดของหน้าไหม กลิ่นจุดของหน้าไหม ตอนนี้ดูเหมือนได้ออกมาจากหลุมศพแล้วจริงๆ เอาไป เอาไปสิ เดี๋ยวข้าจะสั่งตัดใหม่ แล้วตัดใหม่ให้พอดีกับเจ้า กับตัวเจ้า ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ถึงขนาดนี้ก็ได้พะยะค่ะ นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พูด แต่จริงๆแล้วอยากได้มากกว่านั้น มันใหญ่เกินไปเดี๋ยวจะหลุดเอานะ แค่นี้เพียงพอแล้วพะยะค่ะ มันเป็นของที่มีค่ามาก จนกระหม่อมสามารถรอมอบอุ่นไว้ไปได้อีกนานเลย พูดจริงแฮะ เอาแบบนี้ก็ได้ ใส่ ใส่ด้วยเหล่า ฝ่าบาท ฝ่าบาทกระหม่อม ไปทำความสะอาดหิมะได้หรือไม่พะยะค่ะ ไม่ตอบ ทำไมรู้สึกเหมือนฝ่าบาทจะโมโหนะ หากฝ่าบาทคิดว่าข้าทำ ข้าต้องการมากกว่านี้ โดยที่ข้าไม่ได้ตั้งใจล่ะ ข้าหมายความว่าหากข้ามีลูกหลาน ข้าก็จะส่งต่อให้พวกเขาต่างหาก ข้าต้องพูดออกไปตรงๆกว่านี้หรือ โอ้โอ อะ โอ๊ย เป็นอะไรหรือไม่ เออ เป็นอะไรหรือไม่ ไม่ขอรับ ขออภัยด้วยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ่อ ถ้า ถ้ารีบเกินไป ก็จะมองไม่เห็นทางข้างหน้า คิดเช่นนั้นหรือไม่ บิดแรงนะเนี่ย ขอรับ นี่ เจ้าเป็นเด็กบ้านนอกคนนั้นหรือ โดนไล่ออกแน่ๆคนนี้ มา ข้ามาดูว่าเจ้าทำได้ดีหรือไม่ แต่ดูจากการที่เจ้าออกมาจากห้องนอนแล้ว เจ้าคงทำหน้าที่หลักได้ดี หน้าที่หลักได้ดีสินะ ข้าจะเรียกใต้เท้าให้ เจ้าทำอย่างไร เจ้าทำอย่างที่ทำอยู่ก็พอ อีกเดี๋ยวท่านจะมาเอง ทำตัวดีๆเข้าไว้ล่ะ อืม อืม แหนงไม่รู้ว่าจะให้เจ้าทำอะไรก็ตาม ใต้เท้างั้นหรือ คิดว่าทำแบบนี้แล้วท่านมหาเสนาบดีจะปล่อย จะปล่อยไว้หรือเจ้าคะ อีกเดี๋ยวท่านจะมาดูเอง จะมาที่นี่งั้นหรือ มหาเสนาบดีหรือ เจ้า เจ้าพบกับคินซินชานงั้นหรือ ท่านชานกุล ถ้าหมาย ท่าน ถ้าหมายถึงขุนนางคนนั้น ดู ขุนนางเหมือนคู่แค่เดินชนกันขอรับ เมื่อครู่แค่เดินชนกันขอรับ พูดว่าอย่างไรบ้าง เขาบอกว่า เขาบอกให้ข้าทำตัวดีๆขอรับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างไร ข้าไม่ได้เข้าใจเช่นกัน ข้าก็หมายความว่าอย่างไร ข้าก็ไม่ได้ ข้าก็ไม่เข้าใจเช่นกัน ในใจจริงๆ ข้าก็อยากกำจัดเจ้าเด็กนี่ไปให้พ้นจากฝ่าบาท แต่ยังคาใจรอยลวดลายที่หลัง จึงทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เมื่อไหร่นักฉวนจานจะกลับมาเสียที ตอนนี้ฝ่าบาทกำลังเบื่อ จึงเรียกหาเจ้าช่วย เจ้าเป็นแค่ของเล่นใหม่ จงจำไว้ จงจำ จง จงจำใส่ใจเอาไว้ให้ดี และอย่าทำเสียเด็ดขาด หากเจ้าคิดอะไรไร้สาระ ข้าจะต่อว่าเจ้าแน่ ระระวังการกระทำ ระวังการเอากระทำเอาไว้ให้ดี เพราะทุกคนกำลังจับตาดูเจ้าอยู่ หิมะ หิมะตกไม่หยุดเลย เมื่อกี้มันสวยอยู่เลย แต่หลังจากข้ามา แม้แต่อากาศก็ดูมืดมนขึ้น ขอรับ มันเผา หน้าหนาวก็ต้องกินมันเผาสิ <laughs> พี่ยอนอา รีบมานั่งตรงนี้สิ ขอบคุณขอรับ ไม่เป็นไร คนกันเอง ไม่เป็นไร คนกันเอง อย่าให้มันรวยกินเหล้า ข้าชอบที่ให้ของกินเล่นเยอะด้วย น่ากินจัง ไปที่ไหนก็โดนตีนเหมือนกัน แต่ที่นี่ดีกว่าเยอะเลย ฮ่าฮ่า นั่นสิ ผีที่กินแล้วตาย จะมีสีหน้าดี จะมีสีหน้าดีนี่นะ สีหน้าของพวกเราก็น่าจะดีนะ เจ้าล่ะ เป็นอย่างไร คุ้นเคยบ้างหรือยัง อ่า ข้าเองก็ชอบที่นี่เหมือนกันขอรับ ฝ่าบาทเป็นคนดีด้วย อืม ชะงัดหมดเลย ก็ดีแหละ แล้วก็พี่ๆทั้งหลาย แล้วก็พี่ๆทั้งหลาย ข้ามีเรื่องสำคัญ ถ้าดอกแคมาลีที่อยู่ตรงนั้นบาน ถ้าดอกแคมาลีที่อยู่ตรงนั้นบาน ข้าจะขออบอานแต่งงานขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ากับอึนอัน ถ้าถามว่าอึนอันคือใคร นางทำงานอยู่ที่ร้านขายผ้าตรงนั้นน่ะ สวยเชียวละ เจ้านั่นมันชอบนางอยู่ฝ่ายเดียว อ๋อ หมวดยังไม่ขึ้น หนอนยังไม่ขึ้น แต่จะแต่งงานแล้วเหรอ บอกตรงนั้น บอกตรงนั้นขึ้นแล้วหรือ พูดอะไรขอรับ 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 พวกพี่ๆ เจ้าหาเหวให้นางได้หรือ ได้แล้วหรือ เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว เลิกล้อเด็กมันมันเถอะ อวนอานก็ชอบข้าเหมือนกัน อือ เหมือนกัน เหมือนกัน <laughs> เกินไปแล้วนะ พี่ยอนอา ก็หัวเราะข้าหรือ เรานะ ขอโทษนะ กินเว ข้าตลกที่พวกพี่ๆ ยอมเจ้าน่ะ เจ้าก็เจ้าจะแต่งงานแน่นอน จะจริงหรือ เพิ่งมีพี่ยอนอานี่แหละที่เข้าข้างข้า ถ้าเจ้า ถ้าเจ้ามี ถ้าเจ้านี่ไม่ใช่ผู้ชายคงดีกว่า ยอนยานเยอะเลยนะ เจ้ามีไอซ่อนหรือจริงหรือ เอ่อ ไอหมอนี่ ขอรับ มีไอซ่อนหรือไม่ เจ้านี่เอง เจ้านี่ก็เอาอีกแล้ว เลิกล้อเล่นเถอะ ข้าขอลองจับหน่อยสิ อะ เดี๋ยว จับอะไร เฮ้พระเอกมาละ ฝ่าฝ่าบาท ไม่ใช่เวลาที่พวกเจ้าจะมาจะมัวอยู่ที่นี่กัน นี่ไม่ใช่หรือ เออปะ ไปแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท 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 อะ กระหม่อมก็ต้อง ก็ต้องเก็บ จะไปไหน ห้องที่เจ้าพักอยู่ที่นี่ อยู่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่หรือ มานี่สิ ข้าคิดไปเองหรือ ฝ่าบาทดูอารมณ์ไม่ดีแฮะ พะยะค่ะ เจ้ามอมเมมไปหมด โอ้ย อยากตั้งแต่เมื่อไหร่ เปื้อนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำแบบนั้นก็ยิ่งเปื้อนสิ อึ ขออภัย ข้าเข้า เข้าไป พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว ข้าเคยบอกไปแล้ว ตอนกลางคืน ลงลายไม่ดี เสียหมด และอย่าเปิดประตูให้ใคร เอ๊ะ ถึงแม้ว่าฝ่าบาทจะเรียกหรือพะยะค่ะ ถึงอย่างนั้นก็อย่าเปิด ถ้าฝ่าบาทเรียกกระหม่อมจะออกไปพะยะค่ะ ข้าไม่ได้พูดเล่นนะ เจ้าเป็นคนที่อันตรายที่สุดในบ้านหลังนี้แล้ว ฝ่าบาทก็อ่อนโยนที่สุดเช่นกันพะยะค่ะ เดี๋ยวสิ เก็บเสียงจริงๆ เจ้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ ฝ่าบาท ให้ ให้ถึงเท้ากับกระหม่อมด้วย มีแต่มีแค่ฝ่าบาทที่ให้ข้าไม่เคยมีใครให้ข้าเลย เพราะงั้น ถ้าฝ่าบาทเรียกกระหม่อมก็จะออกไปพะยะค่ะ ถ้าต้องการจะเรียกกระหม่อมได้เลยพะยะค่ะ ยอนอา ข้าจะน่าสมเพชจนยื่นมือ ข้าน่าสมเพชจนยื่นมือลูกน้องกฎลูกนอกกฎหมายเช่นเจ้าได้อย่างไรเล่า ถึงแม้ข้าจะเป็นองค์ชายบ้าที่ใกล้จะตายก็เถอะ อย่าออกมาเด็ดขาด แต่ข้าสาสาบานด้วยชีวิต แทนฝ่าบาทได้นี่นา ถึงจะไม่ได้เล่าเรื่องแต่ข้าก็รู้จักบุญคุณนะ เออ ร้อน ร้อน ฮะ โอ้ เปิดประตูออกไปแล้ว ร้อน หนาว ร้อนหนาว ก็คือร้อนหนาวสลับกัน ร่างกายมันแปลกๆอ้า เออ อะ ฝ่าบาท ต้องไป ต้องรีบไป อ๋อ ที่ไหน ที่ไหนล่ะ ที่ไหนล่ะ ต้องไปอยู่ข้างๆเขาสินะ ข้างๆเขาคนนั้น เออ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ จะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เออ ข้าก็นึกว่ากลิ่นหอมนี่มาจากที่ไหน ที่แท้ก็เป็นกลิ่นของเจ้านี่เอง โอ้ โอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สิบเอ็ดนะ ก็คือจบแบบขาดใจมาก มันไม่รู้ว่าพระเอกนั้นโดนปีศาจอะไรเข้าสิงนะ ก็ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าอ่านผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย